คุณครูท่านใดกำลังหาเครื่องมือช่วยสุ่มชื่อแบบตื่นเต้นน่าสนใจใช้ได้ทุกวิชา ทุกระดับชั้นที่สำคัญมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบและใช้งานฟรีด้วยนะครับ ตามกันต่อที่คลิปวิดีโอนี้ครับ เปลี่ยนการสุ่มชื่อที่สุดแสนจะธรรมดาให้ตื่นเต้นและน่าสนใจ Gamemick.com ช่วยได้นะครับผมสวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย โดยเฉพาะคุณครูนะครับเข้าสู่ช่อง TEACHDENT shared นะครับ ในวันนี้ครับ TEACHDENT shared นะครับได้รับข้อความดีๆ จากเพื่อนครูท่านหนึ่งนะครับ ก็คือท่านนี้เลยที่ inbox มาในเพจ Facebook ของ TEACHDENT shared นะครับ แล้วก็แนะนำเว็บไซต์ที่ชื่อว่า gamemick.com ให้กับ TEACHDENT shared นั้นได้รีวิวและส่งต่อให้กับคุณครูทั่วจักรวาลเพื่อนำไปใช้ประโยชน์และสร้างความสนุกสนานในชั้นเรียนกันนะครับ จะเป็นเว็บที่ใช้ทำอะไรและน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ก่อนไปรับชมกันต่อด้วยนะครับ กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากๆ ไปชมกันต่อเลยครับ อันดับแรกทุกท่านก็ต้องเข้ามาที่เว็บไซต์ gamemick.com นะครับ gamemick.com นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้าตาของเว็บไซต์แบบนี้นะครับ นี่เลยก็จะมีคำอธิบายนะครับ มีตัวอย่างอะไรมากมายเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดมองด้านบนเนี่ยก็จะมีเมนูภาษาไทยให้เลือกด้วย ผมจะกดที่ภาษาไทยนะครับ นี่เลยก็จะเปลี่ยนทุกอย่างเป็นภาษาไทยนะครับ การที่ระบบมีเมนูภาษาไทยมาให้เนี่ยทุกท่านไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเจอข้อผิดพลาดของเว็บไซต์นะครับ แต่หลาย ๆ ครั้งถ้าเกิดเว็บไซต์ไม่มีเมนูภาษาไทยให้เลือก แล้วไปกดแปลภาษาแบบนี้เนี่ยอาจจะเกิดข้อผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้ เช่นเข้าระบบได้นะครับ แต่สร้างเกมไม่ได้ สร้างเกมแล้วตัวอักษรเพี้ยนนะครับ นักเรียนเข้าแล้วหลุดออกจากระบบนะครับ อะไรในลักษณะแบบนี้นะ พอเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้มาเขียนนะครับ มีข้อความเขียนไว้ว่า สร้างสรรค์และออกแบบมินิเกมง่ายๆ ด้วยตัวคุณเอง ดึงดูดผู้คนใหม่ๆ แล้วทำให้ทุกอย่างที่คุณทำนั้นสนุกมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีปุ่มที่เริ่มต้นกันเลย แต่ว่าผมจะยังไม่กดนะ นี่นะครับก็จะมีการออกแบบและปรับแต่งได้ตัวคุณเองนะครับ มีกราฟิกสวยๆนะครับ เทมเพลตเกมพร้อมใช้เพียบเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตรงนี้ พอเราได้สำรวจเว็บไซต์แล้วเราจะกดไปที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งานกันเลยนะครับ นี่นะครับพอเข้ามาแล้วหน้าตาของเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้ มีข้อความเขียนบอกไว้ประมาณว่าถ้าเกิดคุณเป็นเพียงแค่ ผู้เยี่ยมชมเนี่ยนะครับ คุณจะสร้างเกมได้แบบจำกัด แล้วก็เกมที่คุณสร้างเนี่ยมันจะหายไปเมื่อคุณปิดโปรแกรมหรือเบราว์เซอร์ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงแนะนำว่าคุณลงทะเบียนเถอะสมัครสมาชิกเถอะนะครับ ซึ่งสมัครได้แบบฟรีๆนะ เดี๋ยวเราจะลองค่อยๆสมัครกันในตอนท้ายๆคลิปกันแล้วกันนะครับ ผมพาสำรวจก่อนกันแล้วกันนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นเกมเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นออเกมเลยนะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในเกมในเรื่องของการสุ่มนะครับ สุ่มชื่อสุ่มเลขที่นะครับ หรือว่าสุ่มขึ้นมาร่วมกิจกรรมนะครับ ก็จะใช้ในขั้นนำขั้นสอนหรือขั้นสรุปก็ได้ หรือจะใช้ในกิจกรรมอื่น ๆ ที่เสริมนอกห้องเรียนก็ได้ เวลาที่คุณครูจัดค่ายจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ อย่างเช่นช่วงที่จะใกล้ๆมาถึงนี้ก็อาจจะเป็นของคริสต์มาสปีใหม่วันเด็กนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือจาก Gamemick เนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความสนุกได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองกดไปสัก 1 เมนู 1 เกมเพื่อเป็นตัวอย่างก่อนที่เราจะไปสมัครสมาชิกกันแล้วกันครับ
A few moments later.
ก่อนอื่นเรามากดดูเกมตัวอย่างหรือกิจกรรมตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีออเกมนะ คือเกมทั้งหมดตรงนี้นะครับ ที่เห็นก็จะมีให้เลือกอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเกม for Canva นะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็น Lucky Wheel นะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีหลากหลายเกมเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมจะลองเลือกสักอันนึงเป็น Halloween ก็แล้วกันนะครับ กดคลิกตรงนี้นะ เมื่อกดคลิกแล้วนะครับ มันก็จะมี 2 ปุ่มนะครับ ก็คือกด เล่นเกมตัวอย่าง หรือทดลองใช้กิจกรรมตัวอย่างนะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Create Game คือสร้างเกมเอง แต่อันจะสร้างเองเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าระบบหรือสมัครสมาชิกซะก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะกด try now ลองดูก่อนนะครับ หลังจากที่กดแล้วนะครับ ความชื่นชอบหนึ่งเลยนะครับ ที่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบมากก็คือ มันสามารถปรับขนาดตามการแสดงผลที่เราต้องการได้ ก็คือบนสมาร์ทโฟนที่เป็นค่าตั้งต้นนะครับ หรือจะเป็น Desktop PC นะครับ ในลักษณะแบบนี้มันก็จะเต็มจอมากขึ้นด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสุ่มชื่อนะครับ อันนี้เป็นแบบฮาโลวีนเลยนะครับ เจ๋งมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นกราฟิกสวยๆขึ้นมานะครับ ในลักษณะแบบนี้ นี่เลยนะครับ ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ คุณครูก็สามารถที่จะนำรูปแบบหรือเทมเพลตต่างๆ ที่มีให้ใช้ฟรีตรงนี้นะครับ ไปปรับประยุกต์ใช้ในการสอนของตัวเอง เช่นอาจจะเป็นสุ่มชื่อก็ได้ อาจจะเป็นสุ่มเลขที่ก็ได้ หรืออาจจะเป็น สุ่มคำถามต่างๆ แล้วให้นักเรียนเนี่ยมาตอบคำถาม หรือออกมาร่วมกิจกรรมก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะกดปิดกากบาทไปนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกแบบฟรีๆกันเลยครับ โอเคครับ เราก็เข้ามาที่หน้าเดชบอร์ดนะครับ พออยู่หน้าแรกเนี่ยเราจะกดไปที่ปุ่ม Login หรือ Sign Up ก็ได้นะครับ ผมจะลองย้อนกลับไปที่หน้าแรกก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นจะเลือกเมนูเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็กด Sign Up นะครับ ในกรณีที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับ กด Sign Up 1 ครั้งนะครับ ก็จะมีการให้กรอกข้อมูลเองนะครับ กับการเข้าด้วย Facebook หรือ Google ก็ได้ ในที่นี้ผมจะเข้าด้วย Google นะครับ กด Continue with Google เลย หลังจากนั้นก็ทำการเลือกอีเมลของตัวเองนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะเลือกอีเมลนะครับ เมื่อเลือกอีเมลเสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบก็จะทำการสมัครสมาชิกให้เราแบบฟรีๆ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้คือความเจ๋งอย่างหนึ่งของเว็บไซต์ Gamemick นะครับผม
2,000 years later.
หลังจากที่เราสมัครสมาชิกแล้วนะครับ แถบแจ้งเตือนตรงนี้เนี่ยมันก็จะหายไปนะ แล้วก็ขึ้นเป็นพยัญชนะตัวแรกของอีเมลที่เราใช้สมัครนะครับ ในที่นี้ผมจะลองเลือกไปที่ Halloween Party ก็แล้วกันนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเราจะกด Create Game นะครับ ในแต่ละเกมเนี่ยก็จะมีการปรับแต่งได้หลากหลายเลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ ปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ Background Image นะครับ Decoration แล้วก็ Text นะครับ ในที่นี้ผมจะลองเปลี่ยนดูในส่วนของ Background นะครับ อันนี้เหมือนว่า ค่อนข้างยุ่งยากนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น Image เพิ่มเติมนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะลองกดไปตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปที่ตัวของ ล้อหมุนนี้1ครั้งนะครับ แล้วตรงนี้มันจะมีคำว่า add item นะครับ เราสามารถที่จะลบ นะครับ ในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปได้นะ แล้วจะลองใส่ชื่อของนักเรียนเข้าไปดูเป็นตัวอย่างนะครับ ใส่ชื่อภาษาไทยนะ ตรงนี้อาจจะเป็นสุ่มชื่อ สุ่มเลขที่ สุ่มเป็นคำถาม สุ่มเป็นกิจกรรมให้ออกมาทำก็ได้นะครับ ลองดูง่ายๆในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ
2,000 years later.
ในส่วนของภาพเนี่ยเราก็จะใส่ภาพเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้ผมก็ลองไปใส่เป็นภาพยิ้มนะ ตรงนี้ผมจะลองปรับเป็นเลข1ดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจำนวนที่อยู่ในโหลหรือเปล่านะครับ ถ้าใจบุญเนี่ยน่าจะเป็น2ถ้าเกิดกำหนดเป็น1เนี่ยน่าจะเป็นเหมือนเป็น2หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจตรงนี้ เหมือนว่ามีลูกบอลนั้นหรือมีลูกอมนั้นเนี่ยอยู่ในโหลนั้นจำนวนตามที่เรากำหนดตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลิงก์นะ ซึ่งเราจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ค่าตั้งต้นมันจะเป็นเว็บไซต์นี้อยู่แล้วนะ ผมจะลองลบออกนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วก็กดย้อนกลับไปนะครับ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะลองกด preview 1 ครั้งนะ อ๋อ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเค ลองกดเต็มจอดูนะ ลองกดหมุนดูนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ อย่างที่บอกไปแล้วจะใส่เป็นชื่อก็ได้ ใส่เป็นเลขที่ก็ได้ ใส่เป็นคำถามก็ได้ ใส่เป็นนะครับ สิ่งที่จะให้นักเรียนออกมาทำออกมาปฏิบัติกิจกรรมก็ได้ เช่นเต้นไก่ย่าง กระโดดตบ 5 ครั้ง หัวเราะดังๆ 5 ทีนะครับ อะไรในลักษณะแบบนี้ก็สามารถที่จะปรับใช้ได้ ทีนี้หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วเราจะกด Publish 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้ผมก็จะลองปรับชื่อมันนะ เสร็จแล้วก็กด Publish อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็สามารถที่จะ Copy ลิงก์ตรงนี้ไปใช้งานได้เลย หรือจะส่งให้กับเพื่อนครูท่านอื่นๆก็ได้ ในที่นี้ผมลองกดกากบาทตรงนี้ดูนะครับ แล้วลองกดไปที่ My Game ดูนะ นี่นะครับ My Game มันก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ อันที่เผยแพร่แล้วนะครับ ก็คือ Publish แล้ว ในส่วนของ Unpublish เนี่ยผมจะลองลบออกนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ลองสร้างเล่นๆนะ ไม่ได้มีการกดเผยแพร่นะครับ โอเค ทีนี้ลองกดเปิดเกมที่เราสร้างขึ้นมา มันก็จะมีลิงก์มาในลักษณะแบบนี้ค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับ โอ้ นี่เลยปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้เพิ่มความน่าสนใจในการสุ่มชื่อ สุ่มเลขที่ สุ่มคำถาม สุ่มให้ทำกิจกรรมต่างๆได้แล้ว ปรับใช้ได้ทุกรายวิชา ทุกระดับชั้น หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมทุกท่านครับ ถ้าเกิดทุกท่านเห็นว่าคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์เนี่ย ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และที่สำคัญฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ด้วยนะครับ และถ้าเกิดอยากให้ TEACHDENT shared ทำรีวิวในเกมอื่นๆ กิจกรรมอื่นๆ ในเว็บไซต์ gamemic.com ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ตามกันต่อที่คลิปหน้า ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมลองไปสมัคร ลองเล่น ลองสร้าง และนำไปใช้กันนะครับ สนุกแน่นอนครับ